ครั้งหนึ่งผมเคยได้ยินคำถามที่ว่า คนที่ไปปีนเขาเอเวอเรสต์จะขึ้นไปให้ยุ่งยากลำบากกายทำไม เพราะลงมาก็ต้องกลับไปใช้ชีวิตธรรมดาเหมือนเดิม ผมอมยิ้มเบาๆกับคำถามแบบนี้นะ แต่ผมก็เข้าใจแหละ เขาก็คงไม่รู้ว่าการเดินทางผจญภัยนั้นมันมีเหรียญอีกด้าน ด้านที่เสริมสร้างบางอย่างให้กับตัวเอง และเขาก็คงไม่รู้ว่าการได้ต่อสู้นั้นมีค่ามากขนาดไหน ก็ผ่านมา สอง ปีแล้วนะ หลังจากจบทริปหัดปั่นจักรยานครั้งแรกกับโปรเจกต์เบตงแม่สาย ทริปนั้นผมได้อะไรให้ตัวเองเยอะมากเลยว่ะ ได้รู้ว่าจักรยานเนี่ยพอเอามาใช้เดินทางแล้วมันให้ความสงบได้มาก เห็นอะไรได้ช้าลง ได้ฝึกความอดทน แล้วก็เข้าถึงผู้คนได้ง่ายกว่าด้วยพาหนะที่หน้าตาดูเป็นมิตรแหละมั้ง ถือว่าเป็นการจบทริปตอนนั้นที่แบบฟินมากแล้วก็ติดใจมากๆ แต่หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้จับจักรยานอีกเลยว่ะ แล้วต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปจัดการชีวิตของตัวเอง ไอ้บอสกับผมก็เข้าไปอยู่บ้านเร่ร่อนของพี่เล แล้วก็ทำ YouTube บอกเล่าเรื่องราวการเดินทางต่อ พี่บอลก็มุ่งมั่นทำงานเก็บเงิน เห็นว่าแกวาดฝันอยากจะมีลานกางเต็นท์เป็นจุดแคมปิ้งในฝันของตัวเองให้กับเหล่านักเดินทาง ไอ้บีฟสหายที่มา support มาช่วยแนะนำการปั่นในช่วงแรกทางใต้ ก็ทำงานเป็นไกด์ทัวร์ ทำสิ่งที่ถนัดและชอบนั่นก็คือการพาผู้คนต่างถิ่นไปเที่ยวบ้านของมัน ก็คือพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดน ยะลา ปัตตานี แล้วก็นราธิวาส ส่วนน้องเล็กไอ้วัน เด็กหนุ่มผู้ออกปั่นจักรยานเพื่อศึกษากาแฟเมื่อครั้งก่อน ก็เอาความรู้ที่ได้มากลับไปเปิดร้านกาแฟของตัวเองอีกครั้ง และเมื่อเราได้ทิ้งระยะห่างกันสักพัก เมื่อลมเพลมพัดความคิดความอยากในการปั่นจักรยานกลับมาอีกรอบ มันก็ได้เวลารวมพล ผมคิดว่าหากเราอยากจะปั่นจักรยานร่วมกันอีกครั้ง เราก็ควรต้องทำให้แตกต่างจากครั้งก่อน อาแขนรับแบบฝึกหัดใหม่ๆ นั่นแหละมันก็เลยถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องออกไปปั่นกันนอกบ้าน และผมก็คิดถึงสถานที่แห่งหนึ่ง รูทที่เราจะไปปั่นครั้งเนี้ยอยู่บนเส้นทางที่ชื่อว่า Karakoram Highway อยู่ที่ประเทศปากีสถาน
Karakoram Highway เป็นไฮเวย์ที่สูงที่สุดในโลก
ซึ่งวิวต่างๆมันน่าจะอลังการมาก แล้วก็ด้วยความสูงที่เฮ้ยผมตื่นเต้นมากนะในการที่แบบจะได้ปั่นขึ้นไป สี่พันหกร้อย กว่าเมตรอ่ะเออจากระดับน้ำทะเลอ่ะเออ
เส้นทางเนี้ยมันเป็นเส้นทางที่ผมแบบ <tsk> ยกให้เลยว่ามันมันสวยแล้วก็ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนี้เลยเว้ย
มันเป็นความฝันหนึ่งของของนักเดินทางทั้งมอเตอร์ไซค์รถยนต์แล้วก็ trekking เพราะว่าอ่ามันเป็นหนึ่งในสิบภูเขาที่สูงที่สุดในโลก
ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นการข้ามขั้นทางความสามารถเกินไปหรือเปล่านะ เบตงแม่สายกับ Karakoram Highway มันต่างกันมากอ่ะ คืออันนึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีแต่ทางลาบ อีกอันนึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีแต่ภูเขาเลยอ่ะ แล้วปั่นขึ้นเขาอ่ะ
ตอนที่เราปั่น ปั่นเบตงแม่สายเราก็คลุกคลุกคลีกับมุสลิมเยอะแล้วครั้งนี้ก็เฮ้ยตื่นเต้นว่ะที่จะได้ไปเห็นอีกมุมหนึ่งของความมุสลิมที่ปากี
อีกอย่างที่เลือกปากีสถานเพราะว่าติดใจชาวมุสลิมด้วยแหละ คราวก่อนได้ไปรู้จักมุสลิมมากขึ้นก็เฮ้ยประทับใจว่ะ ทีนี้ก็เลยอยากรู้ว่าหากเราไปประเทศที่มีศาสนาอิสลามเป็นศาสนาหลักเนี่ย เออจะเป็นยังไง จะเหมือนกับที่เราเจอที่สามจังหวัดหรือเปล่า
แต่เรารู้สึกว่าปากีสถานอาจจะเหมือนสามจังหวัดที่มันมีของบางอย่างที่ซ่อนอยู่ แต่ว่ามันถูกปรักปรำอ่ะ มันเป็นภูมิศาสตร์หนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันมันครบ มันไม่ hardcore ไปเท่ากับอัฟกานิสถาน มันไม่ mass ไปเท่ากับอินเดีย มันอยู่ระหว่างกลางผมก็เลยเก็บหมุดเนี่ยไว้น่าจะห้าปีได้แล้วมั้ง
ตอนนี้เมื่อเรามีเป้าหมายชัดเจน แล้วก็เป็นเป้าหมายที่ส่งพลังให้กับเรามากพอที่จะให้ลุกออกไปทำ เราก็หาข้อมูลดูว่าเราจะออกแบบหน้าตาของทริป หน้าตาของรูทเนี่ยเป็นยังไง เพื่อจะดูว่ามันใช้เวลานานขนาดไหน เพื่อเอาข้อมูลไปหาคำตอบสุดท้ายว่าอีทริปเนี้ยมันมันใช้เงินเท่าไหร่วะเออ แล้วมันมันเป็นไปได้ไหมวะ เป็นไปได้ไหมที่เราจะไปกันแบบครบทีม
อ่าโอเคครับ เราต้องนั่งเครื่องไปลงอิสลามาบัดนะครับ
เนี่ยโคตรตื่นเต้นเลยอะ
แล้วเราก็ปั่น ปั่นขึ้นไป
เหรอ
แต่ทีนี้ดูจากทางเนี่ย
อาวันเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหรอ
เพิ่ง search เมื่อกี้เลย
พี่เบียร์อยากรู้ว่า background ของทุกคนตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
อืม
แล้วก็ค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนที่พวกมึงต้องใช้ตอนเนี้ย ถ้าพวกมึงไม่อยู่บ้านหนึ่งเดือนเนี่ย
หนึ่งเดือนหรือหนึ่งเดือนครึ่งเนี่ย
มันจะทดแทนด้วยเงินเท่าไหร่
อ่า หรือปัญหาที่จริงๆแล้วแบกอยู่มากกว่านั้นที่ต้องทำหรือว่าเอ้ยแบบสมมติไอ้บอสมึงทำอะไรอยู่ตอนเนี้ยถ้าถ้าถ้าคิดว่าโปรเจกต์จักรยานเนี้ยสามสามารถเริ่มต่อสู้กันได้เลยเนี่ยเริ่มเลยได้เลยไหมอะไรแบบนั้นถ้าถ้าสมมติบอสหรือทุกคนบอกว่าเริ่มได้เลยแต่ว่าแม่งต้องหาตังค์แบบนั้นแบบนี้มาโปะแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยก็จะได้รู้ว่าต้องใช้เงิน
อืม
อ่าเท่าไหร่ประมาณนั้นส่วนเรื่องสปอนเซอร์เนี่ยกูแม่งเสือกมองว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยขอเอาไว้ก่อนขออยากรู้ว่าถ้าแม่งหาของตัวเองจริงๆเนี่ยโดยไม่ต้องพึ่งใครเลยนะแม่งแม่งแม่งเป็นไปได้ไหมแต่ถ้าเป็นไปไม่ได้เนี่ยยังไงซะสิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องไปเพราะฉะนั้นเรื่องสปอนเซอร์ก็ต้องยอมอ่าไม่มีอะไรเหนือกว่าการต้องไปของเราฉะนั้น
โอเค
ลองดู
ผมมองว่าทริปแบบเราอ่ะสปอนเซอร์มองไว้ทีหลังดีกว่าหาตังค์กันเองมันกว่าเพราะว่าสไตล์คลิปหรือสไตล์อะไรแต่ละอย่างสปอนเซอร์แม่งต้องเข้าใจมากๆว่าเราไม่มีการขายของ hard sell หรืออะไรนะเราอาจจะมีแค่
อืม
tie-in แค่แบบเห็นเห็นภาพ insert เฉยๆอะแล้วก็ขึ้นอาจจะขึ้นโลโก้ให้หลังสุดเลยตอนจบคลิปซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะโอเคกันมากน้อยแค่ไหนแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยโอเค
โอเคซึ่งอ่าซึ่งซึ่งขอเสริมตรงนี้นิดนึงก็คือว่าถ้าถ้าถ้าในฝันสำหรับกูนะถ้าบังเอิญเราแม่งหาเงินได้ด้วยการขายของเทกระจาดอะไรก็ตามแต่แล้วเราไปอยู่ตรงนั้นได้โดยที่ไม่ต้องพูดถึงใครเลยกูว่านั่นคือความฟินและความสุขอย่างที่สุด
เออ ใช่ใช่ใช่
มัน เรามันจะไม่ต้องแบกหรือไม่ต้องเอางานไปทำเราจะเป็นตัวเองและสามารถพูดตัวเองได้เลยแล้วอาจจะเริ่มพูดแต่สินค้าของเราอะไรแบบนั้นกูว่านั่นน่าจะเป็นจุดน้ำแตกที่สุดอะถ้าเราทำได้อะไรเงี้ย
อ่า โอเค
ผมผมเข้าใจผมเข้าใจเรื่องนี้ดีเพราะว่าเราสามารถพูดอะไรก็ได้เราสามารถ fuck up กับกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นข้างหน้า
อ่าใช่
โดยที่
ไม่ต้องห่วงอะไรฮะ
โดยที่เราจะสามารถข้าม limit ของของกรอบที่ที่สปอนเซอร์วางไว้
อืม
ใช่
แล้วก็วิธีเนี้ยเป็นวิธีที่ผมอยากทำงาน
อืม
สปอนเซอร์เนี่ยผมรู้สึกว่ามันขายได้แต่ว่าพอไปแตะกรอบเนี่ยมันมันมันมีมันมีกรอบบางอย่างที่เราจะต้อง keep look เขาอะ
สมมติพรุ่งนี้ต้องออกจากบ้านเนี่ยมึงคิดว่า
เออ
ต้องหาเงินอีกเท่าไหร่
เอาตามตรงนะ
เออมันต้อง
ไปแบบฟินๆไปแบบประหยัดนั่นแหละแต่ไม่ต้องคิดอะไรมากถ้าสมมติเกิดอุบิเหตุที่อะไรขึ้นมาแก้ปัญหาได้ผมว่ามีแสนหนึ่ง
แสนหนึ่งแล้วพอแบบ
แสนหนึ่งรวมตั๋ว
จ่าย จ่ายค่าอะไรต่างๆของตัวเอง background ยัง เรื่องเงิน แล้วมี
เออเรื่องเงินเรื่องเดียว
คือว่า
เรื่องร้านอะบัง
เวลามีความชอบในการอยากไปมี อ่าถ้ามีเงินแก้ได้ก็สามารถไปได้เลย
ผมทิ้งได้ทุกอย่าง ผมทิ้งมันได้ทุกอย่าง
อืม
โอ้
โอเค
คุณจะทิ้งผมได้
อ่าแล้วก็เงินสำหรับผม อ่าถ้าได้เยอะ ก็ดีแต่ถ้า ได้ไปแล้วแล้วต้องไปอดไปอยากที่นู่นผมก็ไป
ไม่ง่ายนะ เออ ไม่ใช่ง่ายๆนะ คือมันไม่ใช่แค่การ หาเงินออกไปเที่ยวสองเดือนไง มันยังคงมีค่าใช้จ่าย รายเดือนส่วนตัว กันอยู่เหมือนเดิม ยกตัวอย่างอย่างสมมติเช่นวันเงี้ย วันออกไปปั่นจักรยานสองเดือน ก็ต้องหา ค่าเครื่องบิน ค่ากินอยู่ ที่ปากีสถาน ไหนจะค่าจักรยาน ที่จะใช้ไปอีก เนี่ยแค่นี้ก็เงินหนึ่งก้อนละ แล้วก็ค่าเช่าบ้าน ค่าผ่อนรถของเดิมที่ตัวเอง หาเงินจ่ายอยู่ในทุกเดือน ก็ยังต้องจ่ายอยู่ อะไรแบบนั้น แล้ว เราจะหาเงินจ่ายได้ยังไง ถ้าตัวเรา ไม่อยู่หาเงินล่ะ นึกออกไหม คือมันต้องมี เงินทุน ต้องมีเงินก้อน ก็อย่างที่บอก ยากอยู่ <laughs> แล้วมันสี่คนด้วยที่มีปัจจัยตรงเนี้ย เหมือนกัน เออ
อะไรนะฮะ
<laughs> มันจะทำอะไรขาย
อ่ารอบนี้ก็คิดว่า ทำอะไรที่มันง่ายๆ และเราสามารถพาไปเองในตอนเดินทางได้ แล้วก็แพ็กเกจง่ายๆ เป็นกาแฟดริป
อ่า
ที่เรากินที่ไหนก็ได้ กินให้มันง่าย แล้วก็ไปใช้ชีวิตทำอย่างอื่นดีกว่า
ย่อ
อ๋อ ก็จะเป็นกาแฟดริป ก็จะเรียกว่า drip bag นะฮะ ก็วิธีการง่ายๆ ก็คือแค่ฉีกซอง แล้วก็กางแบบนี้ ก็เทน้ำ
อืม
ครับผมแค่นั้นเอง
ก็คือพกพาเล็กๆ
ใช่ฮะ
ขายง่าย
ใช่ฮะ
คิดว่าจะคิดว่าจะขายได้อะไรอย่างงี้ฮะ
คิดว่าจะขายได้
เออนะเรา
ขอให้ขายได้
ทำกาแฟแล้วก็หาเงินได้กับ ของแบบนี้อะเนาะ
ครับผม
เอาที่เราทำได้
ใช่ฮะ
ก็ถึงแม้ว่าจะยากแต่ก็ต้องทำแหละวะ พวกเราช่วยกันเปลี่ยนความอยากให้กลายเป็น action เปลี่ยน want ให้กลายเป็น will เพราะว่าหากเราไม่ทำอะไรเลยความอยากก็ยังคงเป็นแค่อารมณ์ที่ไม่มีทางเกิดขึ้น ผมคิดว่าคำว่าฉันอยากทำ ฉันอยากไป ฉันอยากเป็นเนี่ย ต่างกับคำว่าฉันจะทำ ฉันจะไป ฉันจะเป็นมากๆ วันทำแพ็กเกจกาแฟมาขายเพิ่มเติม ถึงตรงเนี้ยใครมีความรู้ความสามารถอะไรก็งัดเอาออกมาใช้ทั้งหมด ต่อสู้ในรูปแบบที่ตัวเองถนัด มีอะไรที่ช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยกันไป
เฮีย
อ่า
ขายกี่บาทวะเนี่ย ห้าร้อยเลยไหม เอาปันหัวเลยไหมได้ไปชัวร์จะมีคนซื้อปะวะ
จะมีคนซื้อหรือเปล่านะ
เล่าส่วนของตัวเองก่อนตอนนี้ทำอะไร มีเวลาว่างแค่ไหน เอ่อรายได้เท่าไหร่ อ่า เพราะว่า เราจะ รู้จักกัน
ส่วนบีฟก็ขยายบริษัททัวร์รับคนเพิ่มชั่วคราวเพื่อหวังว่าจะรองรับลูกค้าได้มากขึ้น แถมยังรับจ็อบเปิดร้านกะเพราเล็กๆที่บ้านเพื่อหาเงินมาเสริมอีกทาง
ไข่ดาวสุกป่ะบัง
ส่วนบอสก็เร่งหาเงินจากการรับสปอนเซอร์ มันบอกว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่มั่นใจเรื่องการหาเงิน
ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม น้ำหนัก แปดสิบ ครับ แคสงานพิธีกรรายการกาแฟครับ ก็
ส่วนผมเองก็ออกสินค้าของตัวเองมาเพิ่ม โปรโมทขายเท่าที่ทำได้เหมือนกัน ขายดีบ้างไม่ดีบ้างแหละวะ ก็สลับสลับกันไป เบื้องต้นก็ประมาณนี้ เราแยกย้ายกันหาเงินก่อน แต่ละคนก็รับผิดชอบตัวเอง แล้วอาศัยทำมากขึ้นในระดับคูณสองเอา แต่เมื่อติดตามผล ก็พูดตรงๆว่ายังได้เงินมาเพิ่มกันไม่เท่าไหร่ บางคนดูได้ไป และบางคนอาจจะไม่ได้ไป ซึ่งเป็นเรื่องที่ยอมไม่ได้ว่ะ
ถ้าไม่รวมค่าใช้จ่ายส่วนตัว
ได้แค่ค่าตั๋ว
ค่าตั๋ว
คิดว่าได้แค่ค่าตั๋วภายในสองเดือน
เราทำเต็มที่แล้วฮะ
แต่ว่า
ได้
ค่ากิน
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้
ว่าดาบหน้า
เอาตีว่าไม่ได้
step แรกคือการแบ่งกันหาเงินเนี่ยมันก็ทำให้เราต้องเจอสี่เงื่อนไขสี่ทางแยกที่เราจะต้องมา ลงมาดู detail ทุกแยกว่าแต่ละคนเนี่ยมันรอดไหมนี่รอดไหมนี่รอดไหมนี่รอดไหมก็เลยคิดว่า เราควรที่จะทำให้จากสี่แยกแม่งมาเหลือแค่แยกเดียว
เราก็เลยเริ่มคิดที่จะออกสินค้าขึ้นมาขายเพิ่ม เพื่อที่จะเอาเงินมาตั้งเป็นกองกลาง โดยหวังว่ามันจะเป็นรายได้ที่เอามาโปะค่าทริปในส่วนที่ขาดไปของพวกเราทุกคนได้บ้าง เราก็ออกแบบหมวกดีไซน์ซนๆเท่าที่เราคิดได้แหละ แล้วก็ออกไปขายในแบบที่ไร้ซึ่งชั้นเชิงที่สุด ก็คือการเปิดท้ายขายจากยะลาไปจนถึงกรุงเทพ โดยมีพี่น้องอาสาให้ยืมรถตู้ แล้วก็มาช่วยขายอีกแรง
หมวกใบนี้เจ๋ง สรรพคุณเยอะแยะ อย่างแรก โดนลมพัดยังไงก็ไม่หลุด
โดนตบก็ไม่หลุด
แค่แกะ แล้วแปะ ก็สนุก
ทุกน้ำก็ไม่หลุด
เออเราก็คิดว่า มันต้องได้อะมันมันพอพอมาถึงตรงนี้ตรงเนี้ย มึงเลิกไม่ได้เพราะกูบังคับให้มึงเลิกไม่ได้ กูจะเลิกไม่ได้เพราะมึงบังคับให้กู เลิกไม่ได้
ถ้าหากเรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้นะ ผมว่าสาเหตุหนึ่งอาจจะมาจากการที่เรา ไม่ปล่อย มันมันปล่อยไม่ได้เว้ย คือถ้าปล่อยเนี่ย ผมว่ามีสิทธิ์ที่มันจะไม่เกิดขึ้น คืออย่าง อย่างเคยไหม แบบชีวิตที่เราเคยนัดจะทำอะไรกับใคร สักอย่างหนึ่ง หรือว่านัดจะไปไหนกับใครสักที่หนึ่งเนี่ย แล้วผ่านเวลาไป พอถึงเวลาจริงๆเนี่ยแม่งไม่เกิดขึ้น เพราะว่าเราปล่อย เราขาดการติดต่อสื่อสารไม่ต่อเนื่อง เพราะว่าบางทีการปล่อยตัวเราหรือปล่อยเพื่อนเราเนี่ยออกไปเนี่ย บางทีเราไปเจอ อะไรใหม่ๆในชีวิตอะเนาะ แล้ว พอเรื่องใหม่ๆเข้ามาถมเนี่ย บางทีเรื่องพวกเนี้ยมันมีน้ำหนักที่ที่มากกว่าเรื่องเดิมที่เราเคยคุยกัน มันก็ อาจจะทำให้ ความอยากความต้องการ inner เนี่ยแม่งลดลง เหลือไม่เท่ากัน แล้วก็สุดท้ายความคิดเปลี่ยน เอ้ย กูไม่อยากทำละ กูไม่อยากไปแล้ว เหมือนเรื่องเนี้ยเรา ไม่ปล่อย ใครมีปัญหาปุ๊บเนี่ย ลุมเลย คุยแล้วลุมเลย เราวางกันตั้งแต่แรกว่า เฮ้ย เราจะไปวันไหน ชี้เป้าเลยไปวันนี้ แล้วค่อยหาวิธีการว่า จะทำมันยังไง ผมว่า มันต้องเกิดขึ้นได้ดิวะ เพราะเราไม่ใช่ กลุ่มที่อยากไปปากีสถานแล้ว เหมือนเราข้ามไปสู่ คำที่ว่า พวกกูจะไปปากีสถาน หมวดหนึ่งโอเค
เอาดนตรีมา
เอาเว้ย
เฮ้ยบังหน้าแดงเลยอ่ะตื่นเต้นอ่ะ
ตากแดดดิ
อ๋อ
มาสรุปกันสักนิดไหมฮะ กับการประกอบการของเรา
คนสรุป นับหนึ่งถึงหนึ่งพัน
นับหนึ่งถึงหนึ่งพันเอาความเป็นจริงเนี่ยหลังจากเราขายมาเจ็ดวันจริงก็เต็มที่ของเราแล้วนะ
เจ็ดวัน
สิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วก็มาประเมินกันว่าหลังจากนี้กับเงินก้อนที่เรามีเนี่ย ไปทิศทางไหนกันต่อ
ปาจีนหรือปากี
มีเงินในบัญชีเนี่ย มีเงินในบัญชีออนไลน์ให้เมียโอนขอทบแล้ว แปดหมื่นสาม
โอ้ย
โอเค
แปดหมื่นสามยังไม่ได้นับตรงนี้
โอ้มีมีเงินสดอีกเหรอ
ตรงนี้อีกประมาณสักพันสองสองสามพันได้มั้งเอามากองกันโง่ๆนี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีหมวกที่หยิบไปจาก กองวันนั้นหนึ่งใบเดี๋ยวโอนก่อน
เรามีตั๋วเครื่องบินแล้วไอ้เหี้ยเราตีแล้วก็ไปแตะได้แล้วนี่หว่า
อ่า ใช่
แล้วเราก็ควรดีใจสักนิดว่า <laughs> เฮ้ยไม่ถึงแล้วเนี่ยวะไอ้เหี้ย
เอ้า
เอ้ย
go to ปากี
ปากี
เอ้ยเรื่องนี้ใครว่ากัน
ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดวันนี้ผมคิดไปถึงวันที่ เราบินไปแล้วเรายังไม่รู้ว่าจะเอาตังค์ที่ไหนซื้อข้าวเลย ผมมันถึง ตรงนั้นเลยนะแค่เรามีตังค์ส่วนหนึ่งสำหรับเลี้ยง ร้านเรามีตังค์ส่วนหนึ่งสำหรับดูแลคนที่ทำทัวร์กับเรา ให้ได้ ก้อนหนึ่ง แล้วบินไปนู่น จะมีตังค์ใช้มากน้อยแค่ไหนผมผมไม่ซีเรียสเลย ผมถือว่า นั่นคือความสำเร็จละที่ได้ไป
สรุปยอดขายหมวกเว้ย ก็ เอาจริงๆก็ไม่ได้ดีเด่อะไร เออ แต่ก็ยังดีที่ว่ายังได้เงินมาเติมบ้างแหละ เออ ยังได้เงินอาจจะแบ่งเป็นกองกลางไว้ใช้อยู่กินที่ปากีสถานกัน หรือไม่ก็เนี่ยเอาไปโปะกับ ตั๋วเครื่องบินขาไปสำหรับทีมบางคนที่ยังไม่มี เออ ก็คงไปใช้ส่วนนี้เนาะ ก็ดีกว่าอยู่เฉยๆ หรือไม่ก็ ต้องรออ่ะ หรือไม่ก็รอหาเงินกันให้นานกว่านี้ให้พร้อมกว่านี้ ซึ่งถ้าต้องรอนะ โหมีปีหน้าเลย เพราะว่า คือถ้าถัดไปจากเนี้ย เส้นทางเนี้ยก็จะเข้าสู่หน้าหนาวละ พอเข้าสู่หน้าหนาวเนี่ยมัน มันเป็นไปไม่ได้ละ มันเส้นทางปิดละ หรือไม่ก็ยากมากที่ต้องปั่นจักรยานบนที่สูงระดับนั้น และด้วย ความเป็นหน้าหนาวของเขาน่ะ ไอ้เหี้ยตายแน่นอน เออ คือ คือน่ะ ถ้าจะไปเนี่ยแม่งต้องรูนี้เท่านั้น รูที่เป็นซัมเมอร์ของเขาเนี่ย กรกฎาสิงหาคม ช่วงนี้ช่วงเวลาเดียว เราก็นั่นแหละตัดสินใจจะไปปีนี้แหละไม่รอแล้ว มีแค่เรื่องเดียวที่ รู้สึกเสียดายก็คือเรื่องพี่บอลพี่บอลพาเที่ยวเขาก็เป็นหนึ่งในกลุ่มของเราเนาะที่ก็ปั่นกันมาเบตงแม่สาย พวกเราก็พยายาม ชวนพยายามตื้อแล้วนะแต่ แกไปไม่ได้จริงๆ แก มีหน้าที่ต้องรับผิดชอบแบบแน่นเอียดมากแกรับงานรับเงินลูกค้าไว้เยอะก็ทำให้ ปฏิทินของแกเนี่ยแบบเอียดเลยหารู้ว่างไม่ได้เลย แล้วก็เรื่องที่สำคัญที่สุดที่แกไปไม่ได้ก็คือสภาพร่างกาย คือตอนนี้เข่าแกไม่ดีเข่าแกชำรุดอ่ะ แล้วก็ต้องบำบัดอยู่ด้วยซ้ำ เนาะแล้วการจะชวนแกไปปั่นจักรยานซึ่งเป็นการใช้งานเข่าโดยตรงเนี่ย มันก็ไกลอยู่ เออ แต่ก็นั่นแหละ แกก็ ผลักดันให้เราไปเลยไม่ต้องรอ แล้วก็อยากให้มันเกิดขึ้นภายในปีนี้เหมือนกัน ซึ่งก็โอเคทำใจไม่มีพี่บอลก็ไปกันสี่คน ก็มีผมมีน้องวันมีฮาบีบแล้วก็บอส ซึ่ง โหต้องขอบคุณจริงๆว่ะขอบคุณ คนที่ support พวกเราคนที่อยากเห็น โปรเจกต์ปั่นจักรยานของพวกเราอีกครั้งเนี่ย ให้มันเกิดซีซั่นสองขึ้นมาขอบคุณมากจริงๆเรา น้อมรับแล้วก็ได้ค่าเครื่องบินจากพวกคุณแล้วอย่างน้อยๆเนี่ย ถึงแม้ <laughs> จะไม่รู้ว่าค่าอยู่กินในอนาคตหรือค่าเครื่องบินขากลับจะเป็นยังไงเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยว พวกเรามีตั้งสี่คนเชื่อว่าอยู่ตรงนั้นมันดูแลกันได้มันหาหนทางในอนาคตได้ ไม่เป็นไรตอนนี้ขอเอาเท้าไปแตะปากีสถานก่อน อย่างอื่นตายเอาดาบหน้า ไงขอบคุณมากผมไม่สนใจละพวกเราไม่สนใจละพวกเราจะไปละ Let's go ปากีสถาน เฮ้ย
ยางรั่วอีกแล้วอ่ะ เพิ่งรั่วไปเมื่อกี้นะ
เออเมื่อกี้ล้อหลังไง